สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอก สี่ วิธีการลงเวลาเข้าออกงานของระบบ SMEMOVE หนึ่ง ลงเวลาผ่านระบบในเมนูสำหรับพนักงาน เฉพาะพนักงานที่มี User เข้าระบบ โดยจะต้องเปิดการใช้งานเชื่อมโยงระบบในข้อมูลพนักงานก่อน สอง สำหรับ User Admin ที่จะสามารถลงเวลาให้พนักงานได้ ที่เมนู Report พนักงาน สามารถคลิกชื่อพนักงาน และคลิกรูปดินสอเพื่อลงเวลาได้ สาม ลงเวลาผ่านแอปพลิเคชัน TimeMove แอปการบันทึกเวลาบนสมาร์ทโฟนที่จะสามารถทำการบันทึกเวลาเข้าออกงาน และส่งคำขอวันลาได้ สี่ ลงเวลาผ่านเครื่องบันทึกเวลา ส่วนนี้จะต้องทำการติดตั้งโปรแกรมเพื่อเชื่อมต่อระหว่างเครื่องบันทึกเวลากับระบบ SMEMOVE สามารถรับชมวิดีโอวิธีการตั้งค่าระบบลงเวลาผ่านเครื่องบันทึกเวลาได้จากใต้คลิปนี้ครับ และนี่ก็เป็น สี่ วิธีการบันทึกเวลาของระบบ SMEMOVE สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ